สวัสดีนี่คือ f ฟสเทคก่อนคำอธิบายแบบละเอียดทางเราจะมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ f ฟสเทคอินเทอร์เน็ตแบบสั้นๆเพื่อแสดงภาพโดยรวมของกลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตเริ่มจากสินค้ากลุ่มแรกชื่อว่า i c ซ SO. ีเโดย i c s SO ีเเป็นสต็อปปิ้งมอเตอร์ที่ทำงานด้วยระบบโพ l o o p System กลุ่มต่อไปเป็น ICS t e อเป็น Microsto p p ปาร์ปิ o งมอเตที่จะทำงานแบบ o p e n l o o p System กลุ่มด้านซ้ายย่อ่างปนกลุ่มสินค้าอี Motion Link อุปกรณ์สำหรับบบุมแแ1กน และกลุ่มสุดท้าย i c a o เป็นดิจ t a l Neo-Module ฉะนั้นกลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตของ Fast e เ g e จะประกอบไปด้วย ECA servo ซึ่งเป็น closed loop s e Stepping motor ECA step เป็นกลุ่ม micro stepping แบบอุปลุ ECA motion link สำหรับควบคุม servo motor และ Digital n น o o o d u l ECAO ต่อไปเราจะลงไปในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกลุ่มกลุ่มแรกได้แก่ ECA servo โดยจะมีสินค้าทั้งหมด3ประเภท i c s 2 e เป็น c l o ส e l o สอเตปปิ้งรุ่นมาตรฐาน i c s 2 e Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก i c s 2 e รุ่นหน่วันที่นำเอาอเตอร์ตัวอินโคเดอร์ไดและระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมาติดตั้งเข้าด้วยกันกลุ่มที่2อง iCS-1 มีสินค้า2ประเภทได้แก่ iCS-1 2 e เป็นรุ่นมาตรฐานของไมโครสตปปิ้งแบบอุปลุก iCS-1 2 e Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก กลุ่มต่อไป CMO c h e n l i n กลุ่มนี้จะมีสินค้าประเภทเดียวชื่อ CMO c h e n l i n k Plus E ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุมเซอร์โวมอเตอร์แบบ1แกนโดยสามารถใช้งานกับเซอร์โวมอเตอร์ได้หลากหลายยี่ห้อเช่น Yasco yes, และ Mitsubishi กลุ่มสุดท้าย ECAO ECAO จะมีหนึ่งประเภทเช่นเดียวกันโดยใช้ชื่อว่า ECAO Plus E ทำงานเป็นดิจิตอลในองคจะเห็นได้ว่า f e s t มีกลุ่มสินค้าแต่นในทั้งหมด7ประเภท เนื่องจากความหลากหลายของสินค้าทําให้สินค้าของเราสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอสต็อปปิ้งมอเตอร์โซ่มอเตอร์รวมถึงดิจิตอลในโอดูโดยควบคุมผ่านยเน็ตพอร์ตของคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้งานอุปกรณ์ควบคุมแยกย่อยตั้งหากและนี้คือเหตุว่าทําไมเราถึงใช้คําว่าทั l s โซลูชันการอธิบายสินค้าและความหมายของทั้งโซลูชันแบบสั้นๆจะจบลงตรงนี้ จากสินค้าทั้ง7ประเภทวิดีโอนี้จะเน้นไปที่รุ่นมีอสี่โซตู l u s e or หรือสเตปปิ้งแบบクロสลูคซิสทั้รุ่นหนยวันต่อไปจะเป็นการอธิบายสินค้าแฟร์เระบบอินเทอร์เน็ตรวมถึงภาพรวมของตลาดในเกาหลีใต้โดยปกติลูกค้าจะมีการเลือกใช้งานระหว่าง PC หรือ PLC อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอุปควบคุมหลักในส่วนตลาดของเกาหลีส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานทางด้าน PC มากกว่าประมาณ70% 80%ของตลาดสาเหตุหลักมาจากความยืดหยุน่นในการเขียนซอฟต์แวร์ในการควบคุมเครื่อง รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ง่ายกว่าในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเ,ม,เมื่อลูกค้ามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าต่างๆของเครื่องจะสามารถได้ผ่านโปรแกร,รมบนวินโดว์ได้เลยเนื่องจากระบบอิเนเทอร์เน็ตได้มีการโปรแกร,รมมาให้สําหรับใช้งานบนวินโดว์ได้โดยตรงทําให้เป็นที่ชื่นชอบของตลาดในประเทศเกาหลีใต้นอกจากนี้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีมากที่สุดในโลกจะอยู่บนเครื่อง PC ด้วยระบบปฏิบัติการวินโดว์ทำให้รอบรับการเขียนโปรแกร,รมได้หลากหลายภาษาเช่น C c C ช็อป Visual Basic, l a b v แล w และอื่นๆตามแต่ผู้ใช้ง่ายต้องการอีกทั้ง FastTech Internet ได้มีการสร้าง API รอบรับสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษาเหล่านี้ทำให้เหมาะแก่การสร้างซอฟต์แวร์ที่หลากหลายจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการสร้างเครื่องใหม่ๆความสามารถในการเชื่อมต่อและความหลากหลายของ FastTech Internet จะตอบโจทย์การใช้งานและช่วยแก้ปัญหาของลูกค้าได้ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเครื่องจริงที่มีการสร้างขึ้นเพื่อแสดงแนวคิดของระบบอินเทอร์เน็ต ในรูปจะเป็นเครื่องจักตำแหน่งเลนและเซนเซอร์โมดูลของกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟนจะเห็นได้ว่าลูกค้ามีการใช้งาน e c s u t o plus E ที่เป็นโครดลูกสอเทปปิ้งจำนวน10แกนและเซอร์วมอเตอร์อีกจำนวน5แกนโดยเมื่อติดตั้งเครื่องอาจจะมีกรณีที่ต้องใช้เซอร์โวมอเตอร์สอเทปปิ้งมอเตอร์และ d ดโอโมดูลพร้อมกันในกรณีนี้ e c s e ทั้ง10แกนได้ควบคุมผ่าน PC ด้วยอินเทอร์เน็ตพอร์ตโดยตรงและความคุมด้วย API ของทางเฟ t e c h แต่ในส่วนของเซอร์โวมอเตอร์5แกนจะต้องใช้ motion board ปกติแล้วผู้ใช้งานจําเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมา2ตัวสําหรับควบคุมมือเซอร์วและเซอร์วรมอมเตอร,อตอร์สิ่งนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มความยากในการทํางานให้กับลูกค้าและยังเพิ่มค่าใช้ใจ่ายในส่วนของมอชชั่นบอร์ดสำหรับความคุมเซอร์วอ,อ,อเตอร์ทั้ง5แกนร,รวมถึงการต่อสายไฟและสายสัญญาณของเซอร์วอโมอเตอร์ทาให้การเดินสายไฟมีความซับซ้อนที่มากขึ้นในส่วนต่อไปจะเป็นการใช้แผนภาพในการอธิบาย จากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นการที่ต้องใช้โมชั่นบอร์ดเพื่อควบคุม s e r มอเตอร์ Motor, ทั้ง5แกนและการเดินสายไฟและสายสัญญาณระหว่างใดงเของ s e r มอเตอร์ Motor, และ m o ชั่นบอร์ดที่ซับซ้อนมากขึ้นปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วย IC motion link plus e IC motion link plus e เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม s e r มอเตอร์ Motor, โดยสามารถติดตั้งบนใดของ servo แต่และยี่ห้อได้โดยตรงจากตัวอย่างที่เห็นจะเป็นไดร์ ac servo m o อ o ของ panasonic ได้มีการนำ motion l i n เชื่อมต่อเข้ากับขั้วไอโอของได โดยขั้วต่อของ Panasonic จะเป็นรูปแบบ3.50พินคอนเนคเตอร์เช่นเดียวกับไดเซอร์โวส่วนใหญ่เนื่องจาก Fastech Motion Link ได้มีการนำ3.50พินคอนเนคเตอร์มาใช้เช่นเดียวกันทำให้สามารถใช้งานได้ไดเซอร์โวส่วนใหญ่ได้จะแตกต่างกันแค่ในส่วนของการใช้งานของแต่และขั้วที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อของเวอร์โวมอเตอร์เช่นขั้วเซอร์โวลของ y a s c AC, o AC เซอร์วอยู่ที่ขั้วเบอร์5แต่ถ้าเป็นของ Mitsubishi จะเป็นขั้วเบอร์7แต่การทำง,งานก็ยังเหมือนกัน ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะถอดสายไฟและสายสายยางที่ซับซ้อนของเซอร์โวมอเตอร์ออกจากโมชันบอร์ดด้วยการใช้งานอ c ซโมชัลลิ่เป็นอุปกรณ์ควบคุมและเชื่อมต่อแทนโดยจะทําให้สามารถใช้งานเซอร์โวมอเตอร์ทั้ง5แกนผ่านระบบควบคุมของอินเทอร์เน็ตได้โดยไม่ต้องใช้งานโมชั่นบอร์ดรวมถึงควบคุมผ่าน API ของ f a s t ิกได้โดยตรงเช่นเดียวกันนอกจากนี้จากการที่ต้องสร้างซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน2แบบเพื่อควบคุมม c ีเซอร์โวแกนและเซอร์โวมอเตอร์อีก5แกน เมื่อใช้งานใน CMotion Link จะทำให้สามารถควบคุมเซอร์ m o มอเตอร์ทั้ง5แกนได้ด้วยซอฟต์แวร์และ API เดียวกันกับที่ใช้ควบคุมมีอเซอรหรือก็คือโปรแกรมเดียวแต่ควบคุมทั้ง15แกนตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการใช้งานจริงของระบบอินเทอร์เน็ตที่มีเ c อร์โ AC servo motor และดิจิตอลและโอดูมาใช้ร่วมกันโดยไม่ผ่าน Motion Board โดยเครื่องนี้ประกอบด้วยเซอร์วเป็น stopping motor e c a o เป็นตัวรับส่งสัญญาและเซอร์วมอเอร์ จะเห็นได้ว่า icmo chilling จะเชื่อมต่อเข้ากับไดร์ของเซอร์โวแต่ละตัวโดยตรงและเชื่อมต่อกันแบบด e ซีเชนโดยผ่านอินเทอร์เน็ตพอร์ตและยังเชื่อมต่อเข้ากับ icsewo และ icao แบบด e ซีเชนเช่นเดียวกันโดยทุกแกนจะถูกลบคุมผ่านระบบสื่อสารแบบอินเทอร์เน็ตด้วยความง่ายในการเดินสายส่งผลให้เซอร์โวมอเตอร์และ icsewo สามารถที่จะขับเคลื่อนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในเวลาเดียวและเครื่องนี้ก็ยังมีการใช้งานในอุโมดูอีกด้วยสำหรับเครื่องจักรขนาดเล็ก หากมีการนำมีซียโมชั่นลิงก์มาใช้งานจะทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมเซอร์โวมอเตอร์สอเตปปิ o ้งมอเตอร์ไดโอมดูลผ่าน API ของทาง f a s t ิกได้โดยไม่จำเป็นต้องมีโมชั่นบอร์ดแยกต่างหากช่วยในการลดค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของโมชั่นบอร์ดและปริมาณสายไฟที่ลดลงสรุปสินค้ากลุ่มอินเทอร์เน็ต f a s t ิกมีการให้ w i n d o w b a s e API สำหรับใช้งานกับสินค้าอินเทอร์เน็ตโดยผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ภาษาได้หลากหลายตามความต้องการไม่ว่าจะเป็น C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  วิชูเบสิกแล็บวิวรวมไปถึงยังมีกูยรอบรับและสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเ t t e ทคจากที่กล่าวไปข้างต้นเฟ t e ทคมีซอฟต์แวร์รอบรับในส่วนของก u อีซีโมชันพลัสอและ API สําสำหรับ Windows โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ทั้ง2ได้ฟรีจากหน้าเว็บไซต์โดยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่อไปนี้และกดที่แท็บดาวน์โหลดของหน้าแรกเมื่อกดจะมีการแสดงรายการคลิกดาวน์โหลดแล้วจะมีรายการต่างๆที่สามารถดาวน์โหลดได้ในหน้านี้ โดยสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กูรีได้โดยกดที่ปุ่มโปรแกรมของสินค้า CSO ต plus E และยังสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของสินค้าชนิดอื่นๆได้ในหน้านี้เช่นกันหลังจากที่ได้ติดตั้ง c Motion plus E ซึ่งเป็นกูรีของ Fastech เป็นที่เรียบร้อยผู้ใช้งานสามารถที่จะดูโปรแกรมตัวอย่างในรูปแบบของ C C C Shop และ Lab View ภายในโฟลเดอร์ or, ที่โปรแกรมติดตั้งเอาไว้ตัอ้างอิง32บิต API ของ C Shop จะอยู่ในโฟลเดอร์ or, ชื่อ Include ส่วน64บิต API จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include 64และ32บิต API ของ C++ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include x86 64pp 64บิต API ของ C++ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include x64pp สรุปแล้วอุปกรณ์ที่ทำงานรูปแบบเดียวโดยเฉพาะเครื่องที่มีขนาดเล็กสินค้ากลุ่มอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะตอบโจทย์ในการควบคุมการเคลื่อนที่โดยไม่จำเป็นต้องใช้ m o ชั่นบอร์ดอย่างได้ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ และด้วยมาตรฐานการควบคุมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทําให้สามารถที่จะสร้างเครื่องเครื่องโดยโควบคุมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวได้โดยโควบคุมได้ทั้ง s t e ต p ิ้งมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์และดิจิทัลในโอโมดูตรงตามหัวข้อ Total Solution ที่ตั้งเป้าเอาไว้ในคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแสดงเครื่องตัวอย่างที่มีการใช้งาน s t ตตติ้งมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์และในโอโมดูโดยโควบคุมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวซึ่งประกอบไปด้วย CSW2+ อ e รุ่น มาตราฐาน28แกกนเซอร์วมอเตอร์สแกนรวมทั้งหมด32แกนและใช้งานร่วมกับเลโอโมดู o ผลิตภัณฑ์ที่มีใช้งานในเครื่องตัวอย่างมีดังต่อไปนี้อิซิเอโมเชนลิงก์บกเซอร์วมอเตอร์4ยี่ห้อมิสซูบิชิแทนซอนิค แยสคาวเละแซนยูรวมกับม c ซีเซวโเป็นจำนวนทั้งหมด32แกนโดยควบคุมพร้อมกันผ่านเครือข่ายและโปรแกรมเดียวกันไม่มีการใช้โมชั่นบอร์ดและอุปกรณ์ควบค,คุมหลักคือ PC การแนะนำความหมายของ t o t เ l s o l โซลูชของกลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตของ FastTech จะจบลงเพียงเท่านี้ต่อไปจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับม c s s เซวโตัสผสอ โดยจะเริ่มจากการอธิบายรุ่นของสินค้า C-100 e. ในเชื่อตัวอย่าง PE หมายถึงติดตั้งตัวควบคุมแบบใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่อหมายถึงผลิตภัณฑ์แบบครบวงจรที่รวมมอเตอร์ตัวเข้าหัดความละเอียดสูงเดรฟตัวควบคุมการเคลื่อนไหวและเครือข่ายอินเทอร์เน็ต56หมายถึงขนาดหน้าตัดของมอเตอร์ขนาด56มิลลิเมตรและ L หมายถึงความยาวของมอเตอร์โดยหมายถึงสินค้าตัวนี้ได้มีการติดตั้งิเดอร์ที่มีความละเอียดที่10,000 PPI BK หมายถึงมอเตอร์ได้มีการติดตั้งเบรกเอาไว้ส่วน PN05 หมายความว่ามอเตอร์ได้มีการติดตั้งหัวเกียร์ชนิดแพ a n e ท a รีเอาไว้กับมอเตอร์มอเตอร์สามารถเลือกตั้งแต่ขนาดนีมเหรือขนาดหน้าตัด42มิลิเมตรจนถึงนีมมหรือขนาดหน้าตัด86มิลิเมตรส่วนความยาวของมอเตอร์โดยไม่รวมเพลาจะมี4ีขนาดได้แก่สมอ s m a l าลากและ Extra l า r g e ความยาวของมอเตอร์ขึ้นอยู่ขนาดหน้าตัดของมอเตอร์ ค่าความละเอียดของอินโคเดอร์สามารถดูได้จากตารางต่อหมายถึงประเภทการขั้วต่อสายไฟแบบ oj 4 5ประเภทของขั้วต่อสายไฟมีให้เลือกได้2แบบได้แก่และแบบ oj 4 5รุ่นของหัวเกียร์และเบรกที่สามารถติดตั้งได้หัวเกียร์เป็นเกียร์ชนิดแทรนเทอรีและสามารถเลือกอัตราทดได้ตามตารางเบรกเป็นไม่มีแรงกระตุน้นซึ่งทำงานเมื่อไม่มีการจ่ายไฟตัวอย่างการนำไปใช้งานเช่นติดตั้งในแนวแกนแทดเพื่อป้องกันไม้จะเกิดการร่วงหล่น รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้แค่ต่อตาล็อกต่อไปจะเป็นการแนะนำคุณสมบัติของ i e s e e c s a u t o p i l o e Isiis a u t o p l o เป็น Stepping มอ t ตอร์แบบ close loop system ที่ใช้งานบนระบบอินเทอร์เนต็ต e i s s a u t o p l o เป็นมอ,อเตอร์รุ่นโอยนวันที่รวมมอ,อเตอร์ e n c o d e ความละเอียดสูงไดและระบบอินเทอร์เนต็ตเนื่องจากได,ได้ติดตั้งบนตัวมอ,อเตอร์ทําให้ไม่จําเป็นต้องใช้สายไฟเลี้ยงม,มอ,อเตอร์กับสายสัญญาณินโคเดอรวมถึงไม่จําเป็นต้องติดตั้งไดแยกตั้งหา ช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสายไฟและสายสัญญาณรวมถึงประหยัดพื้นที่เนื่องจากไม่ต้องหาพื้นที่ติดตั้งใดจากที่ได้กล่าวได้ตอนต้นสำหรับการใช้งานบน PC มีซอฟต์แวร์รองรับทั้ง API และ GUI ทำให้สามารถใช้งานได้หลายแอปพลิเคชันพร้อมกันด้วยซอฟต์แวร์ดังกล่าวทำให้สามารถตรวจค่า p a r มเ e อร์สถานะของ IO ตำแหน่งความเร็วและค่าอื่นๆผ่าน GUI ถึงแม้เครื่องกำลังทำงานอยู่ในขณะนั้น ยกตัวอย่างเช่นผู้ใช้งานสามารถที่จะตรวจอสอบได้ว่าลิมิตเซนเซอร์สามารถทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่โดยการเรียกใช้งานปุ่อถ้ามีปัญญาเกิดขึ้นกับโปรแกร,รมเครื่องลูกค้าโปรแกร,รมปุ๋อีสามารถที่จะใช้ในการตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นได้เช่นกันนอกจากนี้การที่มีบิลล์อินสองพอร์ตซูชิงฮับช่วยทำให้สามารถเชื่อมต่อกับยูนิตอื่นๆได้มากถึง254แกน เมื่อเทียบกับสินค้าระบบ RS485 IC ส SO รุปภาษาที่จำกัดไว้แค่16แกนเท่านั้นรวมถึงระยะเวลาการตอบสั่งองต่อคำสั่งต่างๆที่เร็วกว่าถึง10เท่าเป็นเหตุให้สามารถเชื่อมต่อได้มากถึง254แกนนอกจากนี้ยิ่งคุณวามละอีดสูงยังช่วยในเรื่องของความแม่นยำในการวางตำแหน่งมึื้องปรผันตามขนาดของมอเตอร์โดยรุ่นที่มากที่สุดจะอยู่ที่20,000 PPO นอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของสตอล p ปปิ้งมอเตอร์ทำให้ไม่จำเป็นต้องปรับการจ่ายกำลังไฟ ทำให้การบํารุงรักษาทําได้งานขึ้นตัวอย่างเช่นผู้ใช้งานสามารถที่จะเปิดเครื่องแล้วเริ่มทํางานได้เลยโดยไม่ต้องปรับค่ากําลังไฟยิ่งไปกว่านั้นเพราะมีค่าโฮดิ้งท่าที่ใหญ่ทําให้ลดการสั่นสะเทือนเวลาหยุดได้เมื่อเทียบกับเซอร์โวมอเตอร์โดยทั่วไปเมื่อควบคุมสต็อปปิ้งมอเตอร์ความร้อนของมอเตอร์เป็นปัญหาเนื่องจากกระแสไฟสูงสุดจะถูกใช้โดยไม่คำนึงถึงโหลดแต่เนื่องจากอ c s u ควบคุมกระแสตามโหลดเหมือนเซอร์โวจึงสามารถลดความร้อนได้ค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับเศษต่อป,ปปิ้งมอเตอร์แบบธรรมดาจากที่กล่าวมาจะเป็นคุณสมบัติหลักของวิซีซอุตุพัสีโต่อไปจะเป็นวิดีโอสาธิตการทำงานของวิซี์ซอตุพัสีโเครื่องสาธิตแสดงการเคลื่อนที่ระยะสั้นด้วยความเร็วสูงโดยจะมีแผ่นจานหมุนหมุนผ่านร้อยที่บากโคอเอาไว้โดยขับเคลื่อนด้วยวิซีเซอตุพัสีโสองแกน จานหมุนจะติดอยู่กับเทลาของมอเตอร์ตัวบนและเคลื่อนที่ด้วยมอเตอร์ตัวล่างที่ติดตั้งกับบอนสกรูที่ทำให้เคลื่อนที่ไปและกลับโดยจานหมุนจะหมุนผ่านร่องที่บากโคเอาไว้ขณะที่เคลื่อนที่ไปกลับโดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้จะเห็นได้ว่าจานหมุนและร้อยบากกโคทำงานได้โดยไม่ชนกันในขณะที่มอเตอร์ทั้งสองเครื่องทำงานระยะสั้นๆด้วยความเร็วสูงเนื่องจากที e ่ซสเซวูตูพลัสอีรอเป็นสต็อปปปิ้งแบบโคลส์ลูปซิสเต็ม ทำให้มีความแม่นยำในการคุมตำแหน่งเนื่องจากมีการใช้งานอินโคเดอร์ที่มีความละเอียดสูงได้ถึง20,000 TPI ซึ่งเหมาะสมสำหรับการเคลื่อนที่ระยะสั้นที่ความเร็วสูงเนื่องจากลักษณะเฉพาะของสตอปปิ้งมอเตอร์ที่จะไม่เกิดการถลายเมื่อหยุดและ CSO Plus E เป็นมอเตอร์รุ่นลนวันที่รวมมอเตอร์อินโคเดอร์ความละเอียดสูงใดและระบบอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยกันดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องต่อสายมอเตอร์และอินคเดอร์โดยมอเตอร์ชนิดนี้ ต้องการแค่สายไฟเลี้ยงและสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตเท่านั้นและไม่จําเป็นต้องใช้ใดแยกเนื่องจากมีการติดตั้งบนตัวมอเตอร์ไปแล้วทําสามารถที่จะลดสายไฟและประหยัดพื้นที่ได้เครื่องสาธิตเครื่องต่อไปจะประกอบไปด้วยอ c s ซเซ plus EO3 แกนเพื่อควบคุมหุ่นเดอเธอร์หรือหุ่นยนต์แบงมุมจากเยอรมนี โดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้จากที่กล่าวก่อนหน้านี้และ E เอ s อูตูพลัสอีโรเป็นมอเตอร์รุ่นหนยวันที่รวมมอเตอร์นิมโคเดอร์วความละเอียดสูงใดและระบบอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยกันและรองรับขั้วต่อ2แบบได้แค่ขั้วต่อแบบถึงและขั้วต่อแบบ r J45 รวมถึงนินโคเดอร์วความละเอียดสูง โดยเครื่องนี้จะใช้รุ่น10,000 p p r แต่สามารถที่จะเพิ่มความละเอียดได้ถึง20,000 e p p r DC s e r v o t u Plus E เป็นมอเตอร์รุ่นหนอยวันที่รวมมอเตอร์อินโคดอร์ความละเอียดสูงได้และระบบอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยกันจึงไม่จําเป็นต้องมีพื้นที่แยกสําหรับใดและไม่จําเป็นต้องใช้สายไฟเลี้ยงมอเตอร์และสายสัญญาณอินโคเดอร์ หุ่นยนต์แมงมุมของอิกัสมีระยะการเคลื่อนที่สั้นเนื่องจากโครงสร้างจากรอกและสายพานและด้วยคุณสมบัติของสตอปปิ้งมอเตอร์ที่สร้างแรงบิดได้สูงเมื่อหยุดทําให้หุ่นยนต์แมงมุมไม่จําเป็นต้องใช้กล่องเกียร์ทำให้ติดตั้งหุ่นยนต์เข้ากับเพลาของมอเตอร์หรือได้โดยตรงถ้าดูจากการเคลื่อนไหวจริงๆของมอเตอร์จะเห็นได้ว่ามอเตอร์จะหมุนเป็นระยะสั้นๆเมื่อหุ่นยนต์แมงมุมมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ด้วยคุณสมบัติของมอเตอร์และลักษณะการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์สเตปปิ้งมอเตอร์จึงเหมาะสมกับการเคลื่อนที่รูปแบบนี้มากที่สุดนอกจากนี้ CSU Plus E หอสามารถที่จะเชื่อมต่อโดยตรงกับ PC ผ่านทางอินเทอร์เน็ตพอร์ตทำให้สามารถควบคุมได้ด้วย API ของ f a s t e c h สุดท้ายนี้เพื่อแสดงถึงการประหยัดพื้นที่การประหยัดสายไฟและการลดต้นทุนจะแสดงตัวอย่างหุ่นยนต์แบบเจแกน โดยทั่วไปในการใช้งานมอเตอร์7ตัวที่ติดตั้งกับหุ่นยนต์จำเป็นต้องใช้สายไฟเลี้ยงมอเตอร์7เส้นและสายสัญญาณ,ณอินโคลีเเส้นมีสายไฟจำนวนมากเนื่องจากต้องเชื่อมต่อสายทุกชนิดรวมกันทั้งหมด14เส้นกับไดที่ติดตั้งในตู้ควบคุมนอกจากนี้จำเป็นต้องมีตู้ควบคุมแยกต่างหากสำหรับไดซึ่งกินพื้นที่หากถูกแทนที่ด้วยเซ u ตูพลอีรมอเตอร์อินโคลีความละเอียดสูงไดอุปกรณ์สื่อสารอินเทอร์เน็ต สินค้าอินวันและมินิด ecs ut plus e ิ i n i ส่งผลให้ประหยัดพื้นที่และเดินสายไฟน้อยลงโดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้ไม่จําเป็นต้องต่อสายมอเตอร์และตัวเข้าหัดเนื่องจาก ecs ut plus e lord ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบอินวันที่รวมมอเตอร์ยินคเดรยความละเอียดสูงในตัวควบคุมการเคลื่อนไหวและอุปกรณ์สื่อสารอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยกันถึง5จาก7แกน นอกจากนี้ยังมีการใช้เซี e ่อูตูพลัส e mini สอแกนใน7แกนสำหรับแกนกลวงและแกนกลิดเปิดเนื่องจากมินิดรฟฟมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาจึงสามารถติดตั้งบนตัวหุ่นยนต์ได้โดยตรงหรือก็คือเนื่องจากระยะห่างระหว่างมอเตอร์กับเรฟอยู่ใกล้กันมากมอเตอร์ Motor, และสายนโคเดอร์จึงสั้นมากเช่นกัน ดังนั้นเมื่อใช้มอเตอร์แบบเอลวัน2ซีต plus อีรอและมิน e ิไ r รฟ e ซีเ plus อีมินิจึงไม่จําเป็นต้องมีกล่องควบคุมแยกต่างหากการเดินสายจริงเป็นเพียงสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตจากท c และสายไฟ24โวลต์โดยสรุปเนื่องจากการเดินสายไฟลดลงจึงมีผลอย่างมากในการลดต้นทุนและต้องกันการทำงานผิดพลาดจากการเดินสาย อ้างอิงเมื่อเร็วๆนี้ขนาดของเครื่องที่เกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนมีขนาดเล็กและมีมอเตอร์จำนวนมากดังนั้นการเดินสายไฟและพื้นที่จึงมีความสำคัญมากขึ้นการแนะนำตัวอย่างสินค้า Fasttech ซีเซว u ตูพ e ลัสอจะจบลงเพียงเท่านี้บนเว็บไซต์เ t e c h w w w f a s t t e c h m o t i o n s c o m คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเช่นแคตตาล็อกคู่มือรออิ และชมวิดีโอสาธิตและการสัมนมาผ่านเว็บนอกจากนี้หากคุณค้นหาคำว่า fasttech บน YouTube คุณจะเห็นวิดีโอสาธิตและการสัมนมาทางเว็บมากกว่า100รรายการขอขอบคุณสำหรับการฟัง